วิถีแม่มาส่งลูกค่ะ เรียนซัมเมอร์วันแรกเมื่อเช้าได้ข่าวว่าร้องไห้ แม่ติดประชุมไม่ได้มาส่ง หน้าโรงเรียน เพื่อนสนิทเขาลาไง ตึกนี้ค่ะ ชั้นสอง ห้อง เอ็ม อี พี ค่ะ เด็กๆ น่าจะอยู่ระหว่างพักกินข้าว หอมน่าจะไม่ลงมาเพื่อนสนิทไม่มา พี่แอลเดินไปตึกนั้นเหรอคะ โอเคค่ะ โอเค วิธีแม่มาส่งมาส่งลูก หนึ่งทับเจ็ด นี่หนึ่งทับแปด นี่ <laughs> เด็กเห็น เด็กเห็น แอบมาส่งเมื่อกี้ ดูสักพักว่าจะมาไหม แต่เมื่อกี้หันมา เหมือนจะเห็นแม่ ว้าย ว้ายว่าไงคะ เหรอ
มีพี่บุญร้องไห้
มีแต่พี่บุญ อ๋อ โอเค เดี๋ยวประชุมเสร็จเดี๋ยวมารับ นี่พักนะนี่ มากับป้าแอ๋วมาดูออโต้ด้วย ออโต้เขาก็เพิ่งมาเรียนที่นี่ อนุบาลหนึ่งครั้งแรกวันแรก มาซัมเมอร์ พี่ออโต้
อยู่ด้านบนใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ชั้นสามใช่ไหม
พี่ออโต้เรียนห้องปกติค่ะ
อ๋อ
อ่า ใกล้ห้องน้ำนะ
มีแต่รองเท้าเดินเช็คมา
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปซื้อรองเท้าเดี๋ยวเลิกเรียนก่อนบ่ายสามเนาะ
ไม่นี่กี่โมงแล้ว
นี่เพิ่งเที่ยง ลูกกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินในที่ห่อมาใช่ไหม
เพื่อนเขาให้
หรอ
เขาเพื่อนเขาให้ขนม
โอเค ขนมกินบ้างไหม
ไม่กินค่ะ
อ้าวทำไมไม่กินขนม กินนมบ้างนะ คำแพงกินข้าวกับอะไร แม่เอาอะไรมาให้อะแม่ ไม่ ไปแล้ว ปหนึ่งเหมือนกันค่ะ